ภายหลังที่พระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมบาล กษัตริย์องค์สุดท้ายของสุโขทัยเสด็จสวรรคต สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือเจ้าสามพระยา พระราชโอรสของสมเด็จพระอินทราชา เจ้านครอินทร์ในฐานะกษัตริย์อยุธยาวงศ์สุพรรณภูมิ พระองค์ทรงทำสิ่งที่เหนือความคาดหมาย แทนที่จะส่งพระราชโอรสไปครองเมืองสุพรรณบุรีในนามพระอินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ตามธรรมเนียม กลับส่งพระโอรสมาครองเมืองสองแควในนามราเมศวร ซึ่งพระนามนี้เดิมเป็นตำแหน่งรัชทายาทของวงอู่ทอง ทั้งที่พระราเมศวรบรมไตรโลกนาถนั้นเป็นเลือดผสมระหว่างสุพรรณภูมิกับสุโขทัยไม่เกี่ยวกับวงอู่ทองเลย สันนิษฐานว่าพระองค์ต้องการจะสื่อว่าพระราเมศวรบรมไตรโลกนาถคือพระโอรสของพระราม หรือรัชทายาทของอยุธยาที่จะดูแลแผ่นดินทั้งหมดต่อไป นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวของเจ้าสามพระยายังทำให้เมืองสองแควกลายเป็นเมืองลูกหลวงของอยุธยา ซึ่งสันนิษฐานว่าพระองค์ตั้งใจจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์มาให้ความสำคัญกับเมืองสองแควแทนสุพรรณบุรี และต้องการสร้างเมืองสองแควหรือพิษณุโลกให้ยิ่งใหญ่กว่าสุโขทัยและกำแพงเพชรที่อยุธยามาวางรากฐานไว้ก่อน